สวัสดีคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับผมกินข้าวกันหรือยังครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม FallGuys กันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับความสนุกนะครับความมันนะครับครบรสจริงๆเลย ความฮานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะตัวเกมก็จะเป็นเกม แนวแบบเราวิ่งผ่านด่านไปแต่ละด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะมีอุปสรรคต่างๆรอเราอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง เราเนี่ยต้องใช้สเต็ปนะครับในการผ่านด่านนั่นเอง ส่วนด่านจะมีแบ่งเป็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนะครับขอให้สนุกกับคลิปวิดีโอนะครับผม
พากูคิด
ที่
พากูคิดมากมากเลยนะเฮียโบอะ
bro ไง bro
มาเลย
hello bro อ่ะ
ไอ้เฮียขวานอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมดูว่ามีรู มากูตั้งใจเล่นดีๆละ
ไอ้เหี้ย
ฮึบ
รู้เยอะไปดิ
ฮึบ ฮัตนะฮึบฮัตนะฮึบมากูรู้อย่า เอิร์ธลาก่อนเพื่อน อุ้ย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  มาเด้รอบนี้กลัวจริงตั้งใจ จัด ตั้งใจจัด อุ้ยเชี่ยผ่านแบบไม่โดนขวานเลยแม้แต่น้อย
ยึดแม่
อุ้ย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 เดี๋ยวอึ๊บโอ้โหเหี้ยเกาะไม่ติด
สงสัยกูเล่นน้อยคอยนานนะเฮียเกมนี้มันจะให้กูนอนนอนดูมึงเล่นเกมไงเฮีย ให้กูนอน
โอ้โหเชี่ย
ให้กูนั่งนั่งกินส่วนแล้วก็ให้ดูมึงเล่นเฮ้ยเฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลยเดี๋ยวกูรอจังหวะกูรอจังหวะ
ไอ้เฮียไม่มีรูด้วยนี่หว่าไอ้เฮียรูไอ้สัตว์
ฮึบ รอจังหวะ รอจังหวะ
กูแพ้ได้สัตว์กูแพ้แล้วกูแพ้ได้เฮีย
จังหวะนี้ไอ้ คุณต้องใจเย็นๆเว้ย
โอ้ยไม่ยังมีตรงไม้เลยไอ้เฮีย
โอ้ชิวชิวเกินชิวเกิน
กูแพ้แล้วไอ้เฮีย
แพ้ก็เฮียแล้วไอ้เนี่ย แอคทำฟอร์มอ่ะ แอค ไม่แน่จริงดิว่า
เพื่อนเพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแพ้ซะ อ๋อ เออพูดถึงเราไม่ได้กินฮอทดอกนานแล้วนะ นานมากแล้วนะที่กูไม่ได้กินอ่ะ
ตั้งแต่ จบจาก
ที่หนึ่งนะไอ้เหี้ยแม่งกูตกอยู่ที่โหลแล้วมั้งเหี้ยตอนเนี้ย
เอาจริงละ อุ้ย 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 ไป วิ่งไงดีวิ่งไงแม่นยำ ฮึบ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  เฮ้ยลบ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 โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย ทางนี้ โอ้โหกูไม่น่ากระโดดเลย มาแล้วกูเอาจริงกูเอาจริงกูเอาจริง ฮึบโอ้โห ไอ้เชี่ยมีคนตามกูอยู่กี่คนเนี่ยโอ้โหเหี้ยเยอะเลย ฮึบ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  โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห เหี้ย ให้กูได้เข้าเธอขอร้องฮึบเอ้ยเหี้ยกูเข้าพอดีไอ้สัส
คนสุดท้าย
เกือบ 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 เกือบเลย
คนสุดท้ายเหี้ย
เหี้ย ถ้ากูไม่พุ่งกระโดดกูว่ากูโดนแซงแน่เลย ไอ้ใช่ด่านที่มันตกลงไปข้างล่างเหรอวะ
ไอ้ด่านนี้ ด่านนี้เหรอ รู้สึกเราต้องเดิน เดินหลบเดินหลบหิมะแล้วมันจะมีน้ำแข็งอ่ะเจเห็นที่เป็นสีฟ้าไหมอย่าไปเหยียบนะมันเป็นน้ำแข็งมึงแตกนะ
อ๋อมันแตกร่วงลงมาข้างล่างเหรอ
อืม ร่วงก็คือมึงตายเลยนะ ด่านนี้กูจะเน้นแบบอยู่เฉยๆอ่ะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมไหมที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ
เอาไง อ๋อ
เหยียบเนี่ยเฮ้ยกูตายสัตว์กูตายเหี้ยกูโดนน้ำแข็ง
กู กูจะ กูจะอยู่แค่ตรงนี้แหละ
กูเน้นอยู่เฉยๆ
กู
เย้
กูจะเป็นเจ้าสำนัก เอ้ยเหี้ยเกือบเกือบ เอ้ยเหี้ยกูจะไม่ยืนกันตรงที่คนยืนกันเยอะๆไอ้สัตว์
เนี่ย กูตายเหี้ย
เออลาก่อนเพื่อน เฮ้ย ว่ากูจะยืนนิ่งๆดู มึงว่ากูจะโดนไหมกูจะยืนอยู่แผ่นเนี่ยกูจะไม่ไปไหน โอ้โหเหี้ย
เออ
ไม่เป็นไรถือว่า มันก็ทำได้แค่นั้นมันไม่สามารถพากูลงไปข้างล่างได้ เห็นไหมยังทนอยู่ยังทนอยู่
เออ
เป็นยังไง
เดี๋ยวมึงต้องเจอสองลูกเหมือนกูสองลูกกันคือมันมาหน้าหลังแล้วมันบีบใช่ไหม
โอ้ย
มึงกระเด็นเลยทีนี้
ไอ้เหี้ย บางทีกูก็โอ้โหไอ้เหี้ยบางทีกูก็เสียวนะ เห็นไหมไม่ได้แก
กูก็อยู่เฉยๆแล้วเมื่อกี้แต่กูก็โดนอะไรเหี้ยแม่งกระเด็นเลยสัตว์
มึงไปอยู่ในคนที่อยู่กันเยอะๆมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ออกเลยกูไอ้เหี้ย
แมตช์ต่อไปเนี่ยเพื่อนคอยไม่นานหรอกคอยแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็ไปแล้ว นะมีแผ่นขวา ว่างอยู่ กูสามารถโดดไปแผ่นนี้ได้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อุ้ยเฮีย ฮึบ อึ๊บไอ้เหี้ยยังได้อยู่ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยลงมาล่างเลย
เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
มีคนดักไว้เหรอ
อึ๊บ
ดักไอ้เหี้ยดักบ้า
กูปาดไปแล้วกูปาดไปแล้ว เฮ้ยแผ่นนี้ต้องไปของกูฮึบฮึบ เอ้ยจึ๊บ ฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยอย่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหเหี้ยลงทีแม่งสองชั้นกูแล้วใจหายวับ ฮึบ
คือมันมีคนไปตัดไว้ก่อนแล้วไง
เออดิกูดัก เฮ้ย ฮึบฮึบ เอ้ย เป็นยังไง ฮึบฮึบโอ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งลงข้างล่างแล้วไอ้พวกเหี้ย พวกมึงมันเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยดูไดโนเสาร์กับเพนกวินเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์นเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ดีก่อน
ว่า จระเข้ตายอะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก่งเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวดิเอ้ยกระโดดเป็นมาริโอเลยสัตว์
โอ้โห
นี่เหี้ยดัก เหี้ยตายสัตว์จระเข้
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยเป็นคิดไป ใครจะได้
นี่ตุ่นเหรอ
ไอ้ตุ่นชนะโอ้โหไปแล้วกูไม่ดูแล้วกูไม่ดู
เอ้ย ไอ้เหี้ยเท่เท่เหี้ยเท่
อุตส่าห์มาถึงด่านนี้โถเอ้ย
ไอ้เหี้ย ตกแบบว่าไม่มีขั้นเลยนะ
ไอ้คือแบบไม่ให้กูแบบว่าทีละขั้นทีละขั้นอะไรเงี้ยไม่มีเลยไอ้เหี้ยลงไปทีปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวลงข้างล่างเลยสัตว์ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป เกม FallGuys เกือบลืม <laughs> FallGuys นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ สนุกกันไว้เอ่ยนะครับถ้าหากชอบ นะครับอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้ผ่านสบายฮึบอุ๊ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตก อ๊บ ฮึบ ฮึบเฮ้ย
อยู่ริมขอบอยู่ริมขอบไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แอบกูหรอกกูบอกเลย ยัง มึงยังไม่หยุดอีกเอ้ย